ก่อนอื่นขอแสดง
น้องกรี๊ดกันดังพี่ก็อยากดูว่าไปถึงไหนกันแล้ว
เคยเป็นรางวัลที่เท่าไหร่
รางวัลที่เท่าไหร่โหยากจัง
ก็ก็พอได้มาบ้างครับ ยังได้อีกครับ ยังมีที่วางครับอ่าฮะครับ
ก็โดยรางวัลนี้ก็เป็น
สี่เอฟ
เรียกว่าเป็นรางวัลของทีมงานคนทำงานทุกคนน่ะนะคะ
คนทำงาน
ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ซึ่งถ้าจะให้พูดกันจริง ๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ดีใจมากๆอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนเลย ที่ผ่านมาเราอาจจะได้รางวัลที่เป็นแบบตัวบุคคลบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่รางวัลนี้เป็นรางวัลของทีมนี่มันเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่า สิ่งที่พวกเราทั้งทีมได้แบบลงทุนลงแรงกันไปแบบทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลยนั้นเนี่ย ก็คือเนี้ยค่ะจุดศูนย์รวมก็คือรางวัลที่ได้ในคืนนี้
ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงาน
ก็เป็นทั้งกำลังใจแล้วก็เป็นทั้งสิ่งที่ก็ทำให้แอบเครียดเบาๆ สำหรับว่า Pit Babe สองที่กำลังจะมาถึงก็ แต่จริง ๆ ก็เอาจริง ๆ แล้วก็ก็เครียดทุกครั้งที่เริ่มงานใหม่อะค่ะเพราะว่ามันเป็นความเครียดที่เราตั้งใจอยากทำให้มันดีที่สุดทุกครั้ง
เรียกว่ามาพร้อมความกดดันเลยรางวัลนี้
ก็
นิดหนึ่ง
เล็กน้อย
รู้สึกไหมคะ
นิดหนึ่งอะ
เล็กน้อย
โอเคโอเคโอเค
เผอิญเผอิญ Pit Babe หนึ่งก็ ก็ค่อนข้างจะเลยเถิดไปเลยครับ ก็ขอบคุณที่เล็งเห็นถึงงบประมาณที่จ่ายลงไป แล้วก็หยาดเหงื่อที่แบบความร้อนต่อสู้กับความร้อนมานะครับ ก็ก็ Pit Babe สองก็คงต้องต้องเหนื่อยกันเหมือนเดิมแหละครับ แล้วก็แน่นอน เชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่ แตกต่างแล้วก็ไปสุดกว่า Pit Babe หนึ่ง
พี่เอสเหมือนอยากจะ spoil อะไรแล้ว
เอ่อเผอิญว่าพูดมากก็ไม่ได้เพราะน้องๆก็ยังไม่รู้
อยากจะ อ่าสองคนคะ
ครับ
อ่ะสองเลย
ไม่เลย
ก็
รางวัลที่สี่ป่ะเนี่ยใช่ใช่
รางวัล
รางวัลที่สี่รางวัลที่สี่รางวัลที่สี่พี่เป๊ปมีสี่รางวัลแล้วนะ
ใช่ ก็เป็นของพี่เบฟ ต้องมีไปเรื่อย
มีไปเรื่อยๆขออีก <laughs> ก็ดีใจครับ ดีใจแทนพ่อกับแม่ด้วย แล้วก็ทีมงานเขาก็ทำงานกันไปเต็มที่มากๆอย่างพี่ปีเตอร์เนี่ยนั่งอยู่หน้าจอแบบคอยเช็คทุกอย่างเขาก็เต็มที่มากับพวกเรามากๆทั้งเค้นการแสดงพวกเราด้วย ช่วยพวกเราทุกทุก
ๆโอ้อยู่ตั้งแต่
เครียดเครียด
ทาง
เวิร์กช็อปโอ้โห
เครียดกับพวกเราด้วย
ทั้ง
เครียดมาก
ทั้ง pre production post production
โพสต์ด้วย
ช่วยทุกอย่างก็ต้องขอบคุณพี่ปีเตอร์เขาแหละครับ เป็นผลงานเขาแบบเต็มที่เลย แล้วก็ขอบคุณหนูด้วยที่
มีคำ
เป็น production set ที่
อืม
น่ารักขนาดนี้ของพี่
อ๋อครับผมครับผม
งงว่าพอ
production set นี่น่ารักขนาดนี้
เอา
อ๋อ นี่ผมเป็นแบบ
หนูก็ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งใน production ไง
อ๋อ นึกว่าเป็นของในซีนแล้ว
เออ ไม่ใช่ เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้โห
กับเพื่อนเพื่อนๆด้วยเนาะเพื่อน
ไปต่อ ใช่เป็น
ก็
เพื่อนเพื่อนอีกสิบคน
เพื่อนด้วย
ใช่ครับมีอีกนักแสดงอีกมากมายครับที่มาร่วมทำงานอย่างหนักกันใน
ด้วย
Pit Babe The Series ของเราครับ ก็เรากำลังทำงานอย่างหนักกันต่อไปสำหรับซีซั่นสองครับ
อ่า
ตอนนี้เราก็เวิร์กช็อปกันแล้ว
เข้า loop เดิมแล้ว
อ๋อ ก็เรา
วันนี้ค่ะ หลังจากรับรางวัลแล้วอะค่ะ จะต้องมีไปฉลองหรือไปอะไรยังไงไหมคะสำหรับวันนี้ก่อนเลย
อุ้ย
คือยังไม่ได้คิดเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าไม่ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าจะได้นะคะพอทราบก็ตอนนี้ก็คงจะอยากส่งไปถึงเด็กๆสิบคนหรือพี่ปีเตอร์หรือทีมงานคนอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ และพี่ปีเตอร์
ส่วนนัดเลี้ยงอาจจะต้องไว้ทีหลังเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้กระจายกระจายอยู่ที่ไหนกันบ้าง
อ่า ถ้าให้ไงถามถึงความพร้อมของอ่าที่ซีซั่นสองได้ไหมคะตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ก็กำลังพัฒนาบทครับอ่าบทก็ทยอยค่อยๆ final กันมาเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็ทีม production ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงาน ซึ่งอย่างที่บอกแหละครับพอพออยู่ในการเตรียมงานเราก็จะค่อนข้างจะฟุ้งกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามจะแบบว่ากลับมาสู่โลกความเป็นจริงว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมันคืออะไรแล้วก็ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แล้วก็บอกได้เลยว่ามันต่างจาก Pit Babe หนึ่ง
อ่าก็ก็เรียกว่างบยิ่งใหญ่ใช่ใช่ไหมคะ
เอ่อคำว่ายิ่งใหญ่มาพร้อมกับความคาดหวังที่ขออนุญาตไม่ใช้คำนี้นะครับ
ในส่วนของนักแสดงนะคะเวิร์กช็อปเตรียมอะไรกันอยู่บ้าง
ก็ตอนนี้
กำลังเคาะสนิม
เข้าเป็นเป็นการกันแบบเหมือน revise acting ของแต่ละคนนะครับ แล้วก็มาเรียนบทบาทใหม่ อันนี้ต้องถือว่าเป็นบทบาทใหม่ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแกรนของตัวละครเนี่ยที่เปลี่ยนไป จาก
level up ขึ้น
จากเดิมเยอะมาก แต่ละคนก็ต้องทำงานกันหนักมากทำกันบ้าน ใช่ คือระยะเวลามันก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็มีมีเป้าหมายที่ต่างจากเดิมนะครับ ต้องรอดูบอกว่าสนุกมากๆบท
ความแซ่บมันเป็นไงคะ
อ๋อแน่นอนครับนั่น Pit Babe ครับ
เออ
มีอยู่แล้ว
อันนี้ตอบทันที
แน่นอนเรามาในคอนเซปต์นี้อยู่แล้ว
ให้เรียนต้องฝากแฟนๆแล้วก็เอ่อพูดฝากถึงแฟนๆที่แบบทำให้ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ฝากติดตามซีซั่นสอง
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุน Pit Babe The Series ของเราจนเรามาได้รางวัล Best Production นี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกๆคนติดตามกับพวกเราต่อไปด้วยแล้วกันครับ เพราะว่าช่วงนี้เรานี่คือกำลังเต็มที่ใกล้กำลังจะ fitting
อ่า
อ่าในอีกไม่กี่วัน
โอ้โห
อ่านี่
โอ้โห โอ้
so
พร้อมหรือเปล่า
โห
fitting แล้วก็แล้วก็เวิร์กช็อปแล้วสุดท้ายก็คงจะเป็นการเปิดกล้องครับ แต่ก่อนหน้า Pit Babe นะครับ ก็จะมีรายการ Boys Journey ครับ เป็น outing ครับฟินนอกบ้านก็จะมาก่อน Pit Babe ครับเป็นปีหน้าครับ ก็ทางช่องวัน 31 ครับ4ทุ่ม15 ตามได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต้องมี insert
ก่อนนี้ก่อนนี้
รูปนะคะหนึ่งสองสาม